วันนี้ปอส่งอะไรครับวันนี้
ครับ
เอาเหมือนเดิมป่ะหรือว่ายังไง
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ข้างๆขาวๆเนาะ
ข้างขาวครับ
โอเคครับ
สั้นๆครับ
สั้นนะ
ครับ
โอเคครับ เราก็ เปิดทรงกันด้วยฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าปอเขาอยากได้สั้นๆเนาะใช่ไหมปอ
ครับใช่ครับ ร้อนๆเลยครับช่วงนี้
ตัดแล้วเด็กขึ้นเลยทรงนี้
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เราก็เปิด ทรงครับผมให้รอบๆหัวนะครับผมปัตเตอร์เลียนใช้หวี ตอนนี้เราเปิดฟันเปิดทรงผมด้วยปัตเตอร์เลียนอยู่นะครับผมไม่ได้ลองหวีกันนะครับให้ไถขึ้นเลยนะครับเพราะว่าโยก คันข้างลงให้สุดนะครับแล้ว
พักเที่ยงพอดีครับพอ
ครับใช่ครับพักเที่ยงครับผม
ก็ไถขึ้นเลยนะครับตอนนี้เราก็ เปิดทรงกันครับผม
ออกมารอสักหน่อยหนึ่ง
ยังไม่แต่งทรงครับเปิดทรงก่อนครับ
<laughs>
เปิดให้ทั่วหัวก่อนนะครับผม วันนี้ปอก็ให้เป็นเกียรติเป็นนายแบบในร้านนะครับผม
ฝั่งนี้เราก็เปิดทรงเหมือนกันนะครับใช้ฟันปัตเตอร์เลียนเปิดนะครับ
ปอนะครับ
โยกลง
ก็
ที่อาจจะ
ให้เรา
พักมั่งไปพักมั่งไป
ถ่ายทำนะครับลองทรงสูงนะครับ วันนี้ปอ
ธรรมชาติดีเนาะเห็นปะ
ใช่ครับ
เป็นพระเอกนะครับผม
คุยกับลูกค้ามั่ง
ก็มาให้เป็นนายแบบครับวันนี้
อันนี้แมวที่บ้านนะครับเนี่ย
ครับสบายครับ
ประจำช่องช่างหมูบาร์เบอร์ครับวันนี้เราก็จัดไปนะครับผม
ต้องคอยอาบน้ำนะพี่
ตอนนี้เราก็เปิดทรงก่อนครับผม เปิดทรงให้รอบๆหัวก่อนนะครับ
มันน่าจะติดห้องแอร์นะของปอมันเข้าไปเปิดแอร์มันก็นอนไม่หลับแล้วล่ะเหมือนคนแล้วมั้ง
ไถตีนลงให้หมดนะครับเดี๋ยวจะลองหวี
ติดครับ
ช่วงข้างบนนะครับ
เนาะ
มันติดขนเนี่ย
ให้มันกลมกลืนครับไถให้มันดูแบบสม่ำเสมอกันนะครับผม ต้องไล่ให้ รอบๆหัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองหวีเล็กอีกทีนึงครับ ช่วงข้างบนนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับเปิดทรงเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะแต่งทรงช่วงข้างบนนะครับไล่ขอบไล่อะไรให้มันดูกลมกลืนกันนะครับตอนนี้ก็คือเป็น มันก็เป็นบานๆอยู่นะครับผมเพราะเราไล่แต่ตีนมันนะครับข้างบนยังไม่ได้เก็บนะครับ เราก็จะเก็บตีนผมประมาณนี้ครับโยกขึ้นหน่อยนึงครับแล้วก็ ไถขึ้น ตอนนี้เราจะไล่เฟดด้วยฟันปัตเตอร์เลียนนะครับผมจะโยกคันเอาขึ้นสุดนะครับเห็นไหมโยกคันโยกนะครับดูข้างนะครับโยกขึ้นสุด เพื่อจะให้มันกินคมละเอียดขึ้นนะครับคือให้มันกินขาวขึ้นนะครับเมื่อกี้เราโยกลงสุดนะครับนี่เปิดทรงขึ้น เปิดใบมีดขึ้นให้หมดนะครับผมก็คือโยกคันขึ้นเต็มที่นะครับเพราะให้มันกินละเอียดขึ้นนะครับเพื่อจะได้ตีนขาวๆอีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะไล่หวีโดยช่วงข้างบนนะครับช่วงข้างบนนะครับ ไล่ให้มันกลมกลืนกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะแต่งทรงช่วงบนนะครับผมใช้หวีเล็กนะครับแต่งทรงแต่ตอนนี้ต้องไถ ออกให้หมดก่อนครับ ตรงไหนไม่ดีกลมกลืนแล้วก็ใช้หวีรองนะครับผมใช้หวีเล็กรองข้างบนขึ้นอีกนิดนึงครับ เพื่อจะไล่ให้มันเป็น แหลมๆบนนะครับจะออกแบบสไตล์วัยรุ่นนี่นะครับผมจะไล่ให้มัน จะแบนไปจะเหมือนนักเรียนนะครับเราก็จะไล่บนให้มันกลมกลืนกันนะครับไม่ต้องออกมากนะครับพอดีพอดีนะครับ ตอนนี้เราก็เจ็บตีนอยู่ครับใช้ ฟัน ปัตเตอร์เลียนก็ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะลองหวีกัน ตีนผมนิดนึงครับเพื่อจะให้ สร้างให้เป็นเงาๆนะครับผม สร้างแนวไว้นะครับให้มันเงาๆนะครับให้มันดูกลมกลืนกัน ฝั่งนี้เราก็ไล่ขึ้นเหมือนกันนะครับให้มันกลมกลืนข้างบนนะครับผมข้างบนข้างบนข้างบนนะครับ ให้กลมกลืนกันเข้านะครับจะได้ดูแบบ มีมิติมีความเงาครับมีเป็นแบบ ความนวลนะครับความนวลความเงานะครับผม ก็จะไล่เฟดขึ้นไปนะครับข้างบนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหลังจากนั้นเราก็มาไถที่เรา ไถให้ ไถตีนออกนะครับผมตีนข้างล่างนะครับผมจะได้เป็นรองทรงสูงนะครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เก็บให้มันดูกลมกลืนกันเลยนะครับผมให้มันเกลี้ยงนะครับผม พอเราตัดแบบ ข้างบนก่อนนะครับเราเจ็บตีนข้างที่หลังนะครับผมแล้วก็เจ็บตรงที่มันเหลือๆนะครับ ไถไปเลยครับตอนนี้ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับไถทิ้งไปเลยครับ ไถทิ้งไปเลยนะครับตอนนี้ก็ไถทิ้งไปเลย เอาแบบเรียวๆเนียนๆไปเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเปิดเรียบร้อยครับข้างล่างข้างบน ออกหน่อยนะปอนะข้างบน
ได้ครับได้
ประมาณนะครับโอเคครับ หลังเราจากเก็บตีนเสร็จเราก็จะเอาหวีใหญ่รองข้างบนนะครับผมเพื่อจะไล่เฟดขึ้นไปนะครับผมไล่เฟดให้มันเป็นกลมๆนิดนึงครับผมให้มันดูแบบ หลังแหลมๆนิดนึงครับผมจะได้ดูแบบเป็นวัยรุ่นสักหน่อยนะครับผม เราก็ใช้หวีใหญ่นะครับเก็บความละเอียดอีกทีนะครับผม ไล่ขึ้นไปนะครับให้มันกลมกลืนกันครับให้มัน balance กันข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เพราะหวีเล็กมันอาจจะ ได้หน่อยเดียวครับหวีใหญ่มันจะเต็ม มันจะมองง่ายกว่านะครับผมหวีเล็กมันจะมองยากครับหวีใหญ่มันจะมองง่ายกว่าครับก็จะ ไล่เฟดขึ้นไปครับ ให้มันดูกลมกลืนนิดนึงครับผมให้มันดูแหลมๆมันดูแบบสไตล์เป็น แหลมนิดครับข้างบนครับผม อาจจะมีแสงรบกวนนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ เราก็ เอาแบบง่ายๆครับผม ตรงไหนไม่ดีเราก็ใช้หวีใหญ่เล็มอีกทีนึงครับให้มันดูกลมกลืนกันครับผม ข้างบนเราจะตัดออกนิดนึงนะครับผม
มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะรสชาติ
ใช่ครับ
ใช้กรรไกรครับ ยกขึ้นแล้วก็ตัดปลายออกนะครับผมนิดเดียวนะครับผม ไม่ต้องตัดอะไรมากครับอาจจะมีการซอยนิดๆหน่อยๆครับผมตัดปลายนิดนึงครับ ลูกค้าก็ต้องการให้มันดูแบบกลมกลืนกันนะครับผมให้มันดูเป็นหลังเต่านะครับเราจะซอยข้างบนให้มันแหลมนิดนึงครับ ให้คล้ายๆ ทูฮอกนะครับทูฮอกอะไรนะครับผมประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ยกตัดขึ้นนิดนึงครับผม ยักขึ้นอีกหน่อยครับ ก็ ดูงานไปก่อนครับช่วงนี้ หลังจากนั้นเราก็ ยกตัดปลายนิดนึงครับผมช่วงข้างบนนะครับไล่อีกทีนึงครับผมไล่ ความละเอียดนะครับผมข้างบนนะครับผมใช้หวี ตัดปลายนิดนึงครับผมก็ต้องมาถึงการขอบนะครับ การขอบก็สำคัญนะครับผม เราก็สร้างแนว ไว้ก่อนครับผมสร้างแนวไว้ให้มันเป็นเงาๆนะครับผมให้มัน พอเรากันมันก็จะง่ายนะครับสร้างแนวไว้ก่อนครับจะได้จอนสวยๆนะครับผมแล้วก็กันขอบไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลงใบมีดอีกทีนะครับผมให้มันแจ่มขึ้นให้มันดูดีขึ้นนะครับผม ตอนนี้เราสร้างแนวไว้ก่อนครับ เพื่อจะได้กันตามแนวนะครับผมมันก็จะง่ายขึ้นนะครับงานเราก็จะเร็วขึ้น ประมาณนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ กันขอบให้เรียบร้อยครับ กันขอบเสร็จมันจะดูแบบวัยรุ่นอีกนิดนึงนะครับผม กันขอบให้เรียบร้อย จะได้จอนสวยๆนะครับเวลากันขอบกันอะไรนะครับก็จะดูดีนะครับผม ข้างหลังก็เหมือนกันครับกันตามรอยนะครับ สร้างแนวไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยกันอีกทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมหน้าผากนิดนึงนะครับผม จะได้ดูแบบเป็น เท่ๆนะครับ
อืม
มาถึงขั้นตอนกันนะครับผมต้องระวังนะครับผมระวังจะบาดลูกค้านะครับเราก็ ตรงไหนไม่ถนัดเราก็ต้องจับใบหูลูกค้าไว้นะครับผมจะได้ดูแบบ เราก็กันตามรอยนะครับผมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับกันตามรอยครับรอยที่เราสร้างไว้แล้วนะครับผม มันก็จะง่ายขึ้นครับงานก็ง่ายๆขึ้นครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับผม ฝั่งนี้ครับ ตรงไหนไม่ดีตรงไหนมันโค้งไม่สวยแล้วก็ ดูเก็บความละเอียดที่นิดนึงครับผม จะได้ ประมาณนี้นะครับผม ขนองค์ขนอ่อนก็ขูดออกให้หมดครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเรามีแนวเรามีลายเรามี ทำแนวไว้แล้วเราก็กันตามแนวที่เรากันไว้นะครับมันก็จะง่ายขึ้นครับงานเราก็ จะเร็วด้วยนะครับผม เร็วด้วยแล้วก็สวยด้วยนะครับผมก็ จะออกงานออกมาดีครับเพราะเรากันไว้ก่อนนะครับผมเราไม่ต้องไปเล็งมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ดูงานไปก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะกันหน้าผากสักหน่อยหนึ่งครับผมให้มันเด่นนะครับให้มันดู เป็นรอยสวยๆนะครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะโกนหนวดโกนเขาที่นึงครับผม ก็ถ่ายให้ดูพอคร่าวๆนะครับผมบรรยากาศภายในร้านนะครับผมแล้วก็โกนหนวดโกนเขานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับหมดคลิปนี้ครับผมก็โกนหนวดโกนเขาก็คือ เสร็จผมนิดๆหน่อยๆก็คือเสร็จจบนะครับผมก็ว่ามีอะไรมากครับ
โอเคไหมครับปอ
ครับ สบายหัวดีครับโล่งๆดีครับ
อืม อืม
เด็กไหมหน่อย
เด็ก ได้จำช่องช่างได้ไหมครับนะ
ครับช่องหมูบาร์เบอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบ
ขอบคุณช่างหมูด้วยครับ
ครับผม
ผมสบายหัวเลยครับ
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับลองทรงสูงนะครับขาวๆนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้ปอให้เกียรติมาตัดผมในร้านนะครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับลองทรงแบบสไตล์คล้ายๆทหารเนาะปอเนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับลองสูงๆนะครับผม ก็ชอบคลิป ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับเหมือนปอที่ฝากช่องไปนะครับผม
ครับ ครับผม
ขอบปอมากครับผมที่มาใช้บริการครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ